สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่ นี่คือพัสดุนะครับที่ผมได้สั่งซื้อนะครับจากพ่อค้าที่อยู่ในกลุ่มเป็นนะครับ อะไรเดี๋ยวไปดูนะครับ พร้อมๆ กันเลยนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ตัดภาพไปตอนที่เปิดกล่องพัสดุก็แล้วกันเนาะ FC นะครับ เพื่อความรวดเร็วก็ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านไหนที่ชอบนะครับ คลิปวิดีโอของผมนะครับ ที่ทำขึ้นลง YouTube ที่ผ่านมาก็ขอให้กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการจัดทำช่องนะครับ ต่อๆ ไปด้วยนะครับ ครับ FC ครับผมก็หลังจากที่เปิดกล่องพัสดุออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นแผงเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนประจำปี 2540 นะครับ อุปกรณ์ครบชุดก็จะมีนะครับ เชือกนะครับผมเชือกนะครับ เชือกหรือด้ายแดงนั่นเองครับ FC เชือกแดงนะครับ เชือกแดงผูกนะครับผม ก็จะมีซองแก้วนะครับ ซองแก้วก็ออกไปเมื่อครู่นี้เองครับ FC นะครับ ก็ภายในก็จะมีนะครับผมนี่แหละครับ ประวัติความเป็นมานะครับ เงินโบราณนะครับ FC FC ครับมาดูแผงครับผมเหรียญในแผงครับ FC ครับผมเหรียญในแผงนะครับเนี่ยก็จะมีเหรียญ5บาทนะครับ FC แผงนี้นะครับ FC ก็จะมีเหรียญ5บาทนะครับ FC เป็นเหรียญตัวติดนะครับผม FC เหรียญ5บาท ปี 2540 นะครับผม FC ครับผมนะครับเหรียญ10บาทครับ FC เหรียญ10บาทนะครับผมพูดง่ายๆคือ FC ครับอุปกรณ์ครบชุดนะครับ อันนี้ก็ปีฉลูครับ FC ปีฉลูนะครับ สักครู่นะครับขออนุญาตเปิดมาฝั่งนี้ก่อน FC ครับผมครับก็จะมีเหรียญ5บาท FC ครับผมเนี่ยเหรียญ5บาทปี 2540 FC ครับเนี่ยเป็นเหรียญตัวติดนะครับ FC หายากลำดับที่1นะครับ ซึ่งนะครับเป็นเหรียญที่นักสะสมนะครับ ต้องการนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญ5บาทปี 2540 เนี่ย FC มีกระบวนการผลิต 1,600 เหรียญเท่านั้นครับผมนี่ครับนี่ครับถ้าเล่นเหรียญ5บาทนะครับนี่ครับปี 40 นะครับผลิตน้อยที่สุดเลยครับ FC นะครับแผงนี้นะครับผมซื้อมาจากนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็หลังจากที่ทำคลิปนี้เสร็จแล้วก็คงจะต้องนะครับ ส่งมอบให้กับนะครับ คนที่ซื้อต่อจากผมนะครับต่อไปแต่ถ้าใครนะครับ FC มีแผงนะครับ ปี 2540 นะครับ แบบนี้นะครับ ที่อุปกรณ์ครบนะครับ ที่อุปกรณ์ครบแบบนี้นะครับ ก็ส่งรูปนะครับ มาประเมินราคาที่ ID Line 064 225 1499 ครับ ช่องบรบือรักเหรียญครับ FC นะครับ เป็นมิตรคุยง่ายครับผม FC ครับ ผมก็นะครับเหมือนกับร้านค้าทั่วๆไปนะครับ เป็นร้านค้านะครับ เราก็ ต้องมีหน้าที่ในการบริการนะครับ แล้วก็ต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ลูกค้าคนไหนนะครับ ที่แวะเวียนมาใช้บริการนะครับ จะมาอุดหนุนเราหรือไม่อุดหนุนเรานะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ที่จะพูดคุยนะครับ กับทุกๆ ท่านเลยครับ ผมที่มีเหรียญมีแผงหรือมีของสะสมนะครับ แบบไหนครับ มาคุยกันนะครับ ของไหนที่ผมซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ผมก็มาคุยกันก่อนได้นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ แบบไหนที่มีราคาและผมรู้ราคา ผมก็จะตอบไปนะครับ แบบไหนที่ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เนื่องจากว่าผมนะครับไม่มีฐานลูกค้านะครับ ยังไม่มีคนที่รับของสะสมต่อจากผมนั่นเองครับ FC ก็บางชิ้นบางอันนะครับ ผมก็สะสมนะครับด้วยตนเองนะครับ ผมก็กำลังทรัพย์ของเรานะครับด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีนะครับ ผมได้ทุนนะครับมาก้อนหนึ่งนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เล็งเห็นถึงความตั้งใจนะครับ และก็ความจริงใจของผมนะครับ ในการทำช่องก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ท่านนี้มากนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ช่องนี้ช่องบรบือรักเหรียญ Channel ทางเลือกของทุกท่านนะครับ สิ่งไหนซื้อซื้อครับ จะแพงแค่ไหนขอแค่นะครับ เป็นของสะสมนะครับที่หายากและแท้และมีราคา ช่องบรบือไม่เกี่ยงครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามนะครับ ช่องบรบือรักเหรียญช่องน้อยๆ นะครับ ด้วยดีเสมอมานะครับ ผู้ติดตามนะครับวันนี้นะครับ อาจจะเท่านี้ แต่ว่านะครับ สักวันนะครับผม ถ้าผลงานของผมที่ทำคลิปแต่ละคลิปนะครับ พิสูจน์แล้วก็เห็นได้จริงนะครับ ตามที่ FC หลายๆ ท่านส่งของมาขายว่าผมซื้อจริงหรือเปล่า ได้เงินจริงไหม ส่งไปแล้วนะครับ เงียบหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ผลงานนะครับ พิสูจน์ที่วิดีโอคลิปต่างๆ ที่ผมลงนะครับ ทุกคลิปนั่นแหละครับ เป็นพยานเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ยืนยันว่าช่องบรบือรักเหรียญซื้อจริงครับ เน้นรับซื้อ เน้นให้ความรู้ด้านวิชาการ ให้ข้อมูลเหรียญ แล้วก็ให้ข้อมูลนะครับ ราคาของเหรียญในสถานะปัจจุบันนะครับ ทั้งอดีตและปัจจุบันและอนาคต แนวโน้มเหรียญไหนดีมีราคาน่าสะสมนะครับ ติดตามช่องบรบือรักเหรียญ ติดตามไว้เลยครับ แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง สำหรับวันนี้ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบรบือรักเหรียญอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ